สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Jollypedia Podcast ที่จะพาไปคลายข้อสงสัยเล็กๆรอบตัว ในสไตล์เล่าเพลินๆจาก The Jolly Journey ค่ะ วันนี้มาเจอคำถามที่หลายคนอาจแอบงง เพราะปกติแค่ได้ยินคำว่า Botox เราก็มักจะนึกถึงความสวยความงาม หน้าเรียวเป๊ะ ริ้วรอยตึง แต่เชื่อไหมคะว่ามีคนบอกว่า Botox สามารถใช้รักษา Office Syndrome ได้ด้วย จริงหรือไม่ มาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ Office Syndrome จริงๆแล้วไม่ใช่โรคนะคะ แต่เป็นชื่อเรียกรวมๆของอาการที่เกิดจากการนั่งทำงานนานๆ โดยไม่ขยับ ไม่เปลี่ยนอิริยาบถ โดยเฉพาะคนที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ อาการที่ตามมามักเป็นความเจ็บ ตึง หรือปวดเรื้อรังบริเวณคอ บ่า และไหล่ หลายคนพอฟังก็คงคิดว่า อ๋อ ใช่เลย นี่มันฉันชัดๆ Botox จริงๆแล้วก็คือสารที่ชื่อว่า โบทูลินัมท็อกซิน ซึ่งมีคุณสมบัติทำให้กล้ามเนื้อคลายชั่วคราว เพราะมันไปยับยั้งการสื่อสารระหว่างเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อ ผลก็คือกล้ามเนื้อไม่หดตัวแรงจนเกินไป ในวงการความงามนะคะ เราคุ้นเคยกับ Botox ที่ใช้ฉีดลดกราม ลดริ้วรอย หรือทำให้ใบหน้าดูเรียวขึ้น แต่จริงๆแล้ว Botox ถูกใช้ในทางการแพทย์มานานแล้วค่ะ เช่น รักษาไมเกรนเรื้อรัง หรือภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งในเด็กสมองพิการ แล้ว Botox ช่วย Office Syndrome ได้จริงหรือเปล่า คำตอบคือ มีส่วนช่วยได้ค่ะ เพราะอาการปวดตึงคอบ่าไหล่ ส่วนหนึ่งมาจากกล้ามเนื้อเกร็งสะสม ถ้าฉีด Botox เข้าไปตรงจุดที่เกร็ง กล้ามเนื้อก็จะคลายลง ทำให้รู้สึกสบายขึ้นในเวลาไม่นาน ถ้าอยากลองใช้ Botox รักษา Office Syndrome ทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่ควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพราะการฉีด Botox ไม่ใช่การรักษาหลัก แต่เป็นวิธีเสริมในบางกรณี เช่น คนที่อาการรุนแรงจนรบกวนชีวิตประจำวัน รักษาวิธีอื่นแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น Botox จะช่วยให้กล้ามเนื้อที่เกร็งคลายตัวลงเร็ว อาการปวดตึงบรรเทาลง แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ผลอยู่ได้เพียง 3-6 เดือน ก็ต้องฉีดซ้ำ และถ้าไม่แก้ที่สาเหตุ เช่นการนั่งผิดท่า หรือนั่งนานเกินไป อาการก็กลับมาเป็นได้เหมือนเดิม ดังนั้น ถ้าใครสนใจวิธีนี้ควรปรึกษาแพทย์ หรือเลือกสถานพยาบาลที่น่าเชื่อถือ และทำควบคู่กับการปรับพฤติกรรมการทำงานของตัวเองไปด้วย จะได้ผลดียั่งยืนกว่าการพึ่ง Botox เพียงอย่างเดียวค่ะ ส่วนตัวเราเคยมีประสบการณ์ตรงกับการฉีด Botox เพื่อแก้อาการตึงที่บ่ามาแล้วค่ะ ตอนนั้นคือปวดแบบลามไปจนปวดหัว จนคุณหมอที่รักษาแนะนำวิธีนี้ให้รู้จัก ก็ค่อนข้างเปิดโลกทีเดียวค่ะ ในใจก็คิด ก็ดีเนาะ คนอื่นเขาฉีด Botox ให้หน้าตึง แต่เราดันฉีดโบตรงหนังศีรษะรักษา Office Syndrome ก็ไม่แน่ใจว่าตัดสินใจถูกหรือผิด เพราะตอนฉีดเจ็บจริงค่ะ แต่ละจึกกว่าจะครบซีซีที่ต้องฉีด คุณหมอบอกว่ามันจะเจ็บหน่อย เพราะเข็มจะเบอร์ใหญ่กว่าที่ใช้ฉีดหน้า หลังฉีดไม่กี่วันอาการตึงหายไปจริงๆค่ะ รู้สึกเบาขึ้นเยอะ แต่ผ่านไปไม่นานประมาณ 4-5 เดือน อาการเดิมก็ไม่เคยจากไปไหน เพราะเราก็ยังคงมีนิสัยและพฤติกรรมเดิมๆ นี่แหละที่ทำให้เข้าใจว่า Botox คือตัวช่วยชั่วคราว แต่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่นิรันดร์ สรุปง่ายๆเลยคือ Botox ไม่ใช่เวทมนต์รักษา Office Syndrome แต่เป็นตัวช่วยเฉพาะกิจที่แพทย์อาจใช้ในบางกรณี วิธีที่ดีที่สุดก็ยังคงเป็นการปรับพฤติกรรมการทำงานของเราเองนะคะ เพราะถ้าเรายังนั่งผิดท่า ไม่ขยับ ไม่พัก ถึงฉีด Botox ไปกี่รอบ สุดท้ายอาการก็กลับมาเหมือนเดิมอยู่ดี ขอบคุณที่ติดตามฟัง Jollipedia วันนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ